นะครับเราจะเข้ามานะครับในส่วนของการ coding ซึ่งเป็นเราเตรียมเครื่องมือเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนนี้นะครับเริ่มต้นนะครับ พื้นฐานสุดๆเลยนะครับที่ใครๆนะครับก็ชอบทำกันนะครับก็คือในส่วนของคำสั่งที่เราเคยได้ยินทุกคำสั่งเนี่ยในหลายๆคำสั่งเราเคยได้ยินในเรื่องของการแสดง output นะครับจริงๆแล้วนะครับเราจะใช้ไว้สำหรับแสดงผลลัพธ์หรือการ debug โปรแกรมต่างๆเราจะใช้คำสั่งที่แสดง output เนี่ยเราจะรู้จักกันเป็นอันดับแรกก่อนในในหลายๆภาษานะครับซึ่งในภาษา Python เองเนี่ยนะครับ ก็มีหลายคำสั่งมากมายเลยนะครับซึ่งมีบางคำสั่งนะครับก็เหมือนนะครับกับในภาษาอื่นๆแต่บางคำสั่งเนี่ยก็จะคล้ายๆแต่อาจจะไม่เหมือนนะครับหรืออาจจะแตกต่างไปเลยก็มีนะครับ ในส่วนแรกนะครับเราจะมารู้จักกับในส่วนของคำสั่งที่ชื่อว่าคำสั่ง print นะครับหรือการแสดง output ออกมานั่นเองนะครับ ในการพิมพ์ข้อมูลหรือคำสั่งเนี่ยที่เราจะใส่ลงไปเราต้องใส่ไปในเซลล์นะครับเช่นนี้เราก็พิมพ์คำว่า print นะครับเราลองพิมพ์คำว่า print ดูนะครับ คำสั่ง print นะครับ ในส่วนของ output ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นทำนะครับด้วยคำว่า hello Python นะครับตัวนี้ขึ้นมานะครับเราเราลองมา มาลองทำนะครับดูกันนะครับว่า มันจะใช้งานยังไงนะครับโดยใช้โค้ดตัวนี้นะครับให้ทุกท่านนะครับพิมพ์โค้ดตัวนี้คำว่า print นะครับสีชมพูที่เห็นนี่อันนี้คือคำสั่งนะครับเสร็จแล้วนะครับมีวงเล็บนะครับอ่าแล้วก็มีส่วนข้างในเดี๋ยวเราจะค่อยเข้าไปรู้จักกันว่าแต่ละส่วนเนี่ยมันคืออะไรบ้างนะครับอ่าอันนี้ นะครับในการพิมพ์นะครับอ่า นะครับให้เรากลับมาที่ในส่วนของ Jupyter นะครับของเรานะครับเสร็จแล้วพิมพ์คำสั่งนะครับ เมื่อสักครู่ลงไปคำว่า print นะครับแล้วก็มีวงเล็บเปิดปิด ให้เราดูตัวนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือตัวของชุดคำสั่งหนึ่งนะครับในภาษา Python ที่ไว้สำหรับแสดง output นะครับและเราลองพิมพ์นะครับ print วงเล็บเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับพิมพ์ในส่วนของฟันหนูนะครับเอาไว้แล้วพิมพ์คำว่า hello world อ่า hello Python นะครับ อ่าลองพิมพ์ตัวนี้ลงไปดูนะครับพิมพ์ตัวนี้ลงไปดูนะครับ เสร็จแล้วเมื่อเราพิมพ์เข้าไปเรียบร้อยนะครับให้เรากดไปที่ run นะครับหนึ่งครั้งนะครับ เราจะต้องได้คำว่า hello Python ออกมานะครับได้คำว่า hello Python ออกมานะครับ ได้ไหมครับได้คำสั่งนี้ออกมาทุกคนไหมมีใครเชื่อม kernel อะไรไม่ได้บ้างมีไหมครับ อ่าอันนี้เป็นส่วนแรกเลยที่นะครับในการเริ่มต้นของเราเนี่ยจะต้องรู้จักในส่วนของคำสั่งนี้นะครับ ทีนี้นะครับมันมีคีย์ลัดอยู่ตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นคีย์ที่ไว้สำหรับ run นะครับเหมือนปุ่มนี้เลยนะครับแต่ว่าใช้ในการ ใช้บนคีย์บอร์ดก็คือกดปุ่ม Shift ค้างเอาไว้นะครับเอา cursor เมาส์เนี่ยมาชี้ไว้ในช่องเซลล์ที่เราต้องการจะ run โค้ดในส่วนของเซลล์นั้นๆนะครับและเราก็กด Shift ค้างไว้แล้วก็กด Enter นะครับมันคือคำสั่งเดียวกับคำว่า run ตัวนี้นะครับเพื่อความรวดเร็วนั่นเองในการใช้งานผมลองเคลียร์ นะครับ restart clear output นะครับ ให้เห็นตรงนี้ก่อนนะครับ เราเอาเมาส์ cursor มาชี้ไว้ปกติแล้วเนี่ยเราต้องเลือกเซลล์แล้วกด run มันก็จะให้ผลลัพธ์ออกมานี้เราเอา cursor ไปไว้กด Shift บนคีย์บอร์ดค้างเอาไว้นะครับเสร็จแล้วก็กด enter คู่ไปอีกปุ่มหนึ่งบวกกับ enter มันก็จะได้ในส่วนของอผลลัพธ์ออกมาเช่นเดียวกันกับการกดปุ่ม run นะครับมันคือคำสั่งเดียวกันนะครับ ตรงนี้นะครับ น่าจะได้กันเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาดูนะครับในส่วนถัดไปนะครับ เมื่อเราได้ผลลัพธ์เรียบร้อยนะครับทีนี้ให้ทุกท่านนะครับ ลองนะครับพิมพ์คำสั่งนะครับ คำสั่งทั้งสี่ตัวนี้ลงไปในแต่ละเซลล์ ข้อหนึ่งนะครับ ก็คือหนึ่งเซลล์นะครับส่วนข้อสองก็ให้แยกเป็นอีกหนึ่งเซลล์ข้อสามให้แยกเป็นอีกหนึ่งเซลล์นะครับแล้วก็ข้อสี่ให้แยกเป็นอีกหนึ่งเซลล์นะครับ ในการเพิ่มเซลล์นะครับเผื่อท่านใดยัง ไม่ทราบว่าเพิ่มเซลล์ยังไงนะครับ เรากลับมาดูนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดในหน้าสไลด์ไว้ให้ทุกท่านลองพิมพ์นะครับ ในการเพิ่มเซลล์เราก็ใช้ปุ่มบวกตัวนี้นะครับในการเพิ่มเซลล์นะครับอยากเพิ่มกี่เซลล์ก็ได้อยากจะตัดก็เลือกเซลล์แล้วก็กดปุ่มกรรไกรนะครับเพื่อตัดเซลล์ทิ้ง นะครับแต่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับถ้าเราเช็คตรงนี้ให้ดีนะครับเช็คตรงนี้ให้ดี ถ้าเราไปตัดในส่วนของเซลล์ที่เราทำการพิมพ์เอาไว้แล้วเนี่ยนะครับ นะครับมันก็จะหายไปนะครับเพราะตรงนี้อันนี้คือข้อควรระวังเลยนะครับแล้วเราไม่สามารถนะครับย้อนกลับมาได้นะครับ อ่านะครับในการรันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยอ่าไอ้ที่เราวางเมาส์กับเซลล์ที่เลือกอ่าจริงๆนะครับเราต้องใช้คำว่าเซลล์ที่เลือกน่าจะถูกกว่านะครับตามคำแนะนำมาแต่เมื่อเราถ้าเรานำเมาส์ไปวางในเซลล์ไหนเนี่ยมันก็นะครับ จะถือว่าเราเลือกเซลล์นั้นนะครับ อ่านะครับเราจะเลือกเซลล์จากด้านหน้าก็ได้นะครับและหรือว่าเราจะคลิกเข้าไปในเซลล์นะครับคือจริงๆแล้วดูกรอบตรงนี้เป็นหลักนะครับ อ่าดูกรอบตรงนี้เป็นหลักว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่เซลล์ไหนถ้าเราอยู่ที่เซลล์นั้นแล้วเนี่ยเราก็กด run ได้เลยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นแล้วเราเลือกสีตรงนี้ให้ตรงกับ อ่า ข้อมูลที่เราจะ run นะครับในเซลล์นั้นๆนะครับ ทีนี้ลองลองทำการพิมพ์นะครับในส่วนของอ่า ข้อความนะครับ ตามตัวอย่างที่ให้ไปนะครับลองพิมพ์ดูเพื่อที่จะให้เห็นในส่วนของความแตกต่างนะครับว่า แต่ละอย่างเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับมันเกิดผลลัพธ์อะไรขึ้นมาบ้างนะครับ มีท่านใดยังไม่เสร็จบ้างมีไหมครับตรงนี้พอพิมพ์เข้าไปแล้วลองรันดูนะครับในแต่ละในแต่ละเซลล์เลย พิมพ์หัวข้อละหนึ่งเซลล์นะครับพิมพ์หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ มีท่านไหนยังไม่เสร็จบ้างมีไหมครับ อ่าน่าจะเรียบร้อยกันหมดทุกท่านแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเรามาลองดูนะครับในส่วนของอ่าผลลัพธ์นะครับ ที่เราทำไว้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ อ่าแบบแรกนะครับ ถ้าสมมุติ ผมบอกว่า print name surname เนี่ยเราจะใช้เป็น เป็นของเราก็ได้นะครับ อย่างข้อที่หนึ่งนะครับ print จะเป็นเขียนคำว่า name surname หรือเราใส่ชื่อเราลงไปก็ได้นะครับ แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยจะต้องอยู่ในส่วนของอ่าลูกน้ำนะครับ หรือว่าในส่วนของ อ่า double quote นะครับอ่าทั้งคู่นี้ข้อความจะต้องอยู่ในนี้นะครับ อันนี้นะครับถ้ารันไปแล้วนะครับ เมื่อทำการรันไปเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ทุกท่านจะได้ในส่วนที่อยู่ในส่วนของ double quote ตัวนี้นะครับอ่าออกมาถ้าท่านเขียนเป็น name surname ก็จะได้ name surname ออกมาในส่วนนี้นะครับ แต่ถ้าพิมพ์เป็นชื่อหรือพิมพ์เป็นข้อมูลอื่นเข้าไปเนี่ยนะครับ ก็จะได้ในส่วนของข้อมูลที่เราใส่เข้าไปในนี้นะครับอ่าซึ่งเราจะได้ผลลัพธ์แบบนี้ออกมา ส่วนตัวที่สองนะครับ print นะครับในเซลล์ที่สอง แล้วก็เป็นในส่วนของอชื่อเหมือนกันนะครับ ในส่วนแรกเดี๋ยวขอย้อนกลับไปนิดนึงนะครับเป็น name surname เหมือนกัน แต่สิ่งที่แตกต่างนะครับ คือในส่วนของ quote ตัวนี้จะเหลือแค่ quote เดียวแล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้จะเป็น double quote นะครับ เราเขียนต่างกันนะครับ แต่ผลลัพธ์ที่ได้ทำไมครับ ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสองตัวนี้สามารถใช้งานได้นะครับ ในการที่จะนำข้อมูลที่อยู่ภายในเนี่ยออกมาแสดงผลนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยใช้คำสั่งพิมพ์ทั้งหมดเลย มาดูตัวที่สามนะครับ ตัวที่สามพิมพ์เหมือนกัน มีวงเล็บ แล้วข้างในเนี่ยใช้คำว่า hello python นะครับ ภายในวงเล็บนะครับ สิ่งที่ได้ออกมานะครับ ได้อะไรกันออกมาบ้างครับ อ่าก็มีส่งเข้ามากันในไลน์นะครับ ว่าได้เป็นเรื่องของทำไมครับ อ่า error ถูกไหมครับอ่าได้มัน error นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะค่อยมาดูกันนะครับว่าส่วนที่มันแจ้งตรงนี้เนี่ยนะครับ มันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับ มันทำไมมันถึงไม่ออกมาแบบนี้นะครับ ถ้า error แล้วเราใช้ได้ไหม ถือว่าใช้ไม่ได้นะครับ ก็คือผิดรูปแบบของการเขียนโปรแกรมของภาษา Python นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ print นะครับอ่าอันนี้คือความแตกต่างระหว่าง สาม กับ สี่ นะครับ สาม คือ print เป็นข้อความอยู่ข้างในนะครับ สี่ คือ print แล้วก็เป็นตัวเลขอยู่ข้างในนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้คืออะไรครับอ่ามันไม่ error ใช่ไหมครับอ่าแต่ทำไมมันไม่ error นะครับ แต่มันได้เป็นข้อมูลที่อยู่ข้างในออกมานะครับ แล้วก็เป็นเลขหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูในส่วนของความแตกต่างกันนะครับอ่าอันนี้คือผลลัพธ์ที่เราได้ออกมานะครับคำสั่งแรกนะครับที่เราได้ใช้กันไปก็คือคำสั่ง print นะครับ ใช้งานไป สี่ รูปแบบมีทั้งใช้ได้บ้างนะครับ error บ้างนะครับ ก็นั่นกันไปนะครับ ส่วนแบบที่ ห้า อีกแบบหนึ่งแบบนี้นะครับ ใส่ print เข้าไปนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของวงเล็บเฉยๆนะครับ ถามว่าแบบนี้มันมีอะไรออกมาให้เราไหม มัน error ไหมนะครับอ่าเมื่อเราดู output แล้วเนี่ยนะครับอ่าเราจะเห็นว่ามันไม่มีอะไรเลย มันว่างนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ฟ้อง error นะครับ แสดงว่ามันใช้ได้นะครับอ่ามันใช้ได้ มันถูกหลักการเขียนของเขา แต่ว่ามันไม่มีข้อมูลนะครับที่อยู่ภายในนะครับ มันก็เลยไม่รู้จะเอาอะไรออกมาแสดงนะครับ คือไม่ผิดรูปแบบของเขา แต่ว่าไม่มีข้อมูลนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูจากข้อที่เราเจอไปนะครับ ในส่วนที่เป็นข้อผิดพลาดตัวนี้จากในส่วนของการปริ้นแล้วก็มีวงเล็บเฉยๆนะครับ แล้วก็มีข้อความอยู่ข้างในเนี่ยนะครับที่เขามันผิดพลาดเนี่ยเราสามารถดูความผิดพลาดตรงนั้นน่ะจากอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเวลาเราเขียนไปเยอะๆเนี่ยนะครับ มันก็จะมีการแจ้งอยู่แล้วนะครับ ว่าในส่วนของการผิดพลาดเวลาเรา debug โปรแกรมเนี่ยเราเขียนไปมีการแจ้งพวกนี้ออกมานะครับ เราจะสังเกตยังไงบ้างนะครับ จากการผิดพลาดนี้เลยนะครับเทียบระหว่างสองอันนี้นะครับนะครับ เราเทียบระหว่างสองอันนี้นะครับหนึ่งเลย print hello python นะครับ print hello python แบบนี้ปุ๊บมี error ออกมานะครับ อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับ ไฟล์ print ปุ๊บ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 แล้วก็มีข้างล่างบอกมานิดหนึ่งนะครับว่า syntax error นะครับ invalid syntax นะครับ ส่วนด้านขวาปริ้นเหมือนกันนะครับ แต่ใส่เป็นตัวเลขเข้าไป แล้วก็ได้ output ออกมานะครับ เป็นหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่ไม่ใช่เป็นการ error นะครับอ่าไม่ใช่เป็นการ error เรามาลองดูโฟกัสในตัวที่มัน error กันสักนิดหนึ่งนะครับอ่าโฟกัสในส่วนที่มัน error กันนะครับ ที่มัน error นะครับ เราสามารถสังเกตจากในส่วนของ syntax error นะครับ แล้วก็จะมีข้อความที่อยู่หลัง syntax error เนี่ยนะครับ บอกนะครับว่า มันเป็นความผิดพลาดที่เกิดจากอะไรนะครับ เป็นความผิดพลาดที่เกิดจากอะไรนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการแจ้งอีกหนึ่งส่วนก็คือส่วนของข้างบนนะครับ ตัวนี้ที่เป็นลายหนึ่งหลังคอมมาหลังลายนะครับ แล้วก็จะมีตัวเลข ตรงนี้เขาจะบอกว่าสิ่งที่เราผิดพลาดเนี่ย เรามีปัญหานะครับที่บรรทัดไหนนะครับ เขาจะบอกด้วยว่าเราผิดพลาดที่บรรทัดไหนนะครับอ่าและหลังจากที่เราผิดพลาดบรรทัดไหนแล้ว เขาก็จะบอกด้วยว่ารูปแบบข้อผิดพลาดนะครับ เกิดจากอะไรนะครับ เช่นอันนี้นะครับ invalid syntax นะครับ หรือว่า syntax ผิดพลาดนะครับ ไม่รู้จักพินไม่รู้จักรูปแบบนี้นะครับ ก็คือไม่สามารถใช้งานได้นั่นเอง เราจะต้องแก้รูปแบบของ syntax หรือตัวโค้ดของเขาเนี่ยให้ตรงตามรูปแบบที่ภาษา Python เนี่ยเขาออกแบบมานะครับ อันนี้ก็ใช้เป็นการเป็นการแก้ไขถ้าหากว่าผลลัพธ์ที่เราทำการรันไปแล้วเนี่ยมันไม่ออกนะครับ หรือว่ามันไปอยู่ในรูปแบบอื่นๆ เกิดจาก error นะครับ เราก็มาอ่านตรงนี้และเราก็กลับไปแก้ไขดูนะครับ ถ้าจากตัวนะครับ จากตัวที่เราเห็นการ error จากตรงนี้เขาบอกว่า syntax error นะครับ เกิดจาก invalid syntax เนี่ยนะครับ ในการแก้ตรงนี้ก็คือนะครับ เราก็ต้องเดี๋ยวเราต้องไปรู้จักในเรื่องของรูปแบบของชนิดของข้อมูลที่จะนำมาใช้นะครับ ว่าชนิดข้อมูลไหนนำมาใช้กับคำสั่ง print เนี่ยได้โดยตรง โดยที่เราบางข้อเห็นไหมครับ เราก็จะมีในส่วนของที่เป็นคอมมานะครับอ่าเข้ามาเห็นไหมครับ อันนี้มีมีในส่วนของอ่าที่เป็น single quote เข้ามานะครับ ปิดหน้าปิดหลัง หรือในส่วนของ double quote เข้ามานะครับ ที่ใช้ในการช่วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรู้จักในส่วนของที่เป็นชนิดข้อมูลกันในภายหลังนะครับว่าถ้าเราจะแก้ไขเนี่ยเราต้องแก้ไขยังไงนะครับ แต่คำสั่งนี้นะครับ เรามาดูโครงสร้างมันสักนิดหนึ่งหลังจากที่เราได้ทดลองกันไปแล้ว เพื่อให้เราได้เข้าใจอย่างเต็มที่นะครับ คำสั่งนี้คำสั่งแรกคือคำสั่ง print นะครับ จะมีโครงสร้างก็คือเขียนคำว่า print แล้วก็มีวงเล็บเปิดปิดอย่างนี้เสมอนะครับ ห้ามผิดเพี้ยนไปจากนี้นะครับ อันนี้ที่เขาเรียกว่าเป็น syntax นั่นเอง คือห้ามผิดไปจากนี้จะต้องเขียนในลักษณะนี้เท่านั้นในเรื่องของคำสั่งนะครับ โดยข้างหน้าเนี่ยนะครับ เดี๋ยวในคำสั่งถัดไปนะครับ หลายๆคนจะเห็นว่า สีชมพูที่ทำเอาไว้ให้นะครับ ตรงนี้จะเป็นชื่อคำสั่งทั้งหมดนะครับ แล้วก็ส่วนข้างในนี้ก็จะเป็นในส่วนของเขาเรียกว่า argument นะครับ ซึ่งคำสั่ง print ตัวนี้นะครับ ข้างหน้านี่คือคำสั่งนะครับ จะต้องพิมพ์ตามนี้เท่านั้น แล้วข้างในเนี่ยเขาจะเรียกว่า argument นะครับ ที่เราเอาไปใส่ๆกันใส่เป็น name นะครับ ใส่เป็นเลขหนึ่งเลขสองเลขสามหรือใส่คอมมาต่างๆเข้าไปเนี่ยนะครับ เขาจะเรียกว่า argument หรือค่าที่ส่งให้คำสั่งนำไปใช้ นะครับ มันจะส่งค่าที่อยู่ในนี้แหละนะครับ ส่งมาหา print ตัวนี้นะครับ แล้ว print ตัวนี้ก็จะนำคำสั่งตรงนี้ไปแสดงผลให้เราเห็นอย่างที่เราเราได้เห็นภาพจากในส่วนของที่เราได้ทดสอบรันกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเห็นผลลัพธ์ตรงนั้นออกมานะครับ ตรงนี้ในเรื่องของคำสั่ง print ตรงนี้นะครับ มีท่านใด สงสัยหรือมีข้อสอบถามตรงไหนนะครับ หรือยังไม่เข้าใจตรงไหนบ้างมีไหมครับเช่นอย่างนี้นะครับ เราใส่เข้าไปเป็น hello python นะครับ นะครับ หรือแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือแบบนี้ก็ได้นะครับแต่เดี๋ยวตรงนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าต้องใส่อะไรเข้าไป เราต้องไปรู้จักชนิดของข้อมูลนะครับของเขานะครับ หรือข้างในที่เรียกว่า variable ตัวแปรนั่นเองก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีเรื่องตัวแปรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ที่ใส่ได้มีอะไรบ้างย้อนอีกหนึ่งครั้ง มีเป็นข้อความแต่ต้องอยู่ในอะไรครับ ในส่วนของที่เป็น double quote นะครับ แล้วก็ข้อความที่อยู่ใน single quote นะครับ เดี๋ยวขอสักครู่นะครับ ขอรับ เข้ามานิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ อ่ะทีนี้นะครับ ในส่วนของ single quote นะครับ ข้อความก็จะต้องอยู่ภายใน single quote ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นในส่วนของตัวเลขก็ได้นะครับ หรือจะเป็นในส่วนของ variable ก็คือตัวแปร เดี๋ยวเราไปรู้จักกันว่าตัวแปรเนี่ยมันมีอะไรบ้าง มันต้องกำหนดอะไรยังไงนะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยสามารถคำสั่ง print เองเนี่ยสามารถไปดึง argument หรือว่าข้อมูลที่อยู่ภายในเนี่ยออกมาแสดงได้นะครับออกมาแสดงได้นะครับ อ่าทีนี้นะครับในส่วนนี้นะครับ ดูเวลานะครับเที่ยงแล้วนะครับเดี๋ยวหลายท่านนะครับจะได้ไปพักรับประทานอาหารกลางวันก่อนนะครับเผื่อมีท่านใดจะต้องพักตรงเวลานะครับแล้วเดี๋ยว เราขอพักกันไว้ณจุดนี้ก่อนนะครับในส่วนแรกนะครับก็เป็นที่เราเรียนรู้ไปก็เรื่องของคำสั่ง print นะครับในการใช้งานและเดี๋ยวเรามาจะมาต่อกันในส่วนของตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์ต่อในช่วงบ่ายนะครับหลังจากพักเที่ยงนะครับในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านพักรับประทานอาหารกลางวันกันให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวบ่ายโมงตรงเรามาเจอกันนะครับ
เอ่อช่วงบ่ายเรียนอะไร
ใน
บ้างอะครับ
Zoom Meeting ของเราตรงนี้ต่อนะครับ
โทษนะครับช่วงบ่ายมีเรียนอะไรบ้างอะครับนอกจากตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์อะครับ
เราต้องเซฟอะไรปะ
ช่วงบ่ายเรียนอะไรบ้างครับ
ครับ